หรือว่าตระกูลฮุนใกล้จะถึงวันอวสานแล้ว บทความต่อไปนี้เป็นบทความจากคุณเดชานฤนาถที่ได้โพสต์ข้อมูลเอาไว้ในเพจอย่างน่าสนใจว่า ช่วงนี้ผมว่ากองทัพไทยทำงานกันดีมาก ฉลาดและรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขมรไปทุกด้าน ตั้งแต่กองทัพประกาศกฎอัยการศึกออกมา จากที่ไทยเสียเปรียบเขมรทุกอย่าง จากการทำงานไม่ได้เรื่องของแพรทองธารกับนายภูมิธรรม ก็ปรากฏว่าในปัจจุบันไทยขึ้นมาคุมความได้เปรียบเขมรแทบจะเบ็ดเสร็จทุกอย่าง ผมอยากเห็นจริงๆว่าเป็นฝีมือกุนซือจากกองทัพไทยคนไหน ท่านนี้หรือกลุ่มนี้ในอนาคตต้องเป็นที่พึ่งของประเทศชาติได้แน่นอน ความฉลาดแรกคือการตอบโต้สองพ่อลูกตระกูลฮุนแบบเหนือชั้น ก็คือยังคงตรึงกำลังเอาไว้จำนวนมาก แม้ทหารเขมรจะถอยออกมาถึงนอกเขตต้นพญาสัตบรรณแล้วก็ตาม เพราะเหมือนรู้ว่าฮุนเซนจะต้องโพสต์ข้อความหลอกชาวเขมรต่อไปว่าไม่ได้ถอยทัพ แค่ปรับกำลังพลใหม่ การตรึงกำลังทหารไทยเอาไว้จำนวนมาก และเตรียมความพร้อมเรื่องอาวุธ พร้อมตอบโต้ตลอดทำให้คนเขมรได้เห็นภาพความจริงที่ชัดเจนว่า ทหารฝ่ายตนเองได้พ่ายแพ้แล้วจริงๆ และกองทัพไทยก็ได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้ว ความฉลาดครั้งที่สอง การสั่งปิดพรมแดนที่เป็นจุดกล่องดวงใจของรายได้หลักของตระกูลฮุน คือห้ามคนไทยเข้าไปเล่นบ่อนคาสิโนในเขมร งดการส่งอาหารและสินค้าอุปโภคทั้งหมดเข้าไปในจุดสำคัญของเขมรทำให้ฮุนเซนเดือดดาลอย่างหนัก เลยออกมาตรการงดเวลาวีซ่าของไทย ให้พำนักในเขมรได้แค่เหลือ เจ็ด วันจาก ยี่สิบเก้า วัน กองทัพไทยก็ตอบโต้ด้วยการผลักดันแรงงานเถื่อนเขมรจำนวนมากกลับเขมรในทันที และสั่งตรวจสอบวีซ่าคนเขมรให้เข้ามาพำนักในราชอาณาจักรไทยได้แค่ เจ็ด วันเหมือนกัน จากที่เคยฟรีวีซ่า และถือโอกาสส่งเสริมการกวาดล้างและผลักดันแรงงานเถื่อนของเขมรจำนวนนับล้านคนออกจากราชอาณาจักรไทย ส่งกลับคืนประเทศเขมรทำให้สองพ่อลูกตระกูลฮุนขาดรายได้อย่างหนัก และต้องแบกรับภาระคนตกงานในประเทศเพิ่มขึ้น ความฉลาดครั้งที่สาม นำทูตทหารฝ่ายความมั่นคงของทุกประเทศ เข้าร่วมประชุมรับรู้ถึงพฤติกรรมของฝ่ายเขมร ต่อกรณีการรุกล้ำอธิปไตยของไทย และมีเจตนาชั่วร้ายที่คิดจะนำกองทัพเขมรบุกเข้ามายึดตัวปราสาทของไทย ให้ทูตทหารฝ่ายความมั่นคงของทุกประเทศเข้าใจอย่างถูกต้องว่ากองทัพไทยจำเป็นต้องตัดไฟฟ้า และตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต และงดการส่งอาหารและเชื้อเพลิงพลังงาน เข้าไปยังเมืองเขตเศรษฐกิจสำคัญของเขมร เพราะตรวจทราบชัดเจนว่าเป็นแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่ เปิดบ่อนคาสิโน เพื่อสร้างอาชญากรรมทางไซเบอร์ และเป็นศูนย์รวมของแก๊งมิจฉาชีพทางการเงินขนาดใหญ่ ทั้งค้าอาวุธสงคราม และเป็นทุนใหญ่หนุนกองทัพเขมร ให้บุกเข้ามารุกรานอธิปไตยของไทย นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไม อี ยู ถึงได้ออกมาตำหนินายฮุนมาเนต เมื่อวิ่งไปขอความช่วยเหลือจาก อี ยู ว่าระวังจะเกิดสงครามล้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมาอีกครั้ง จากพฤติกรรมของตระกูลตนเองได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมสถานทูตจีนถึงเปลี่ยนท่าทีไม่สนับสนุนเขมรอีกต่อไป เพราะมีหลักฐานชัดเจนว่าเขมรมีเจตนารุกล้ำอธิปไตยของไทยจริง และเห็นชอบที่ไทยจะตัดไฟตัดความช่วยเหลือเขมรทุกทาง จากการยกประเด็นเรื่องรัฐบาลเขมรอยู่เบื้องหลังอาชญากรรมทางไซเบอร์ ที่ผู้นำจีนเกลียดเข้าไส้ในขณะที่สหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรปและญี่ปุ่นไม่พูดมาก พร้อมสนับสนุนไทยทุกด้าน หากไทยเปิดสงครามกับเขมรแบบจริงจัง และนอกจากนี้นะครับ คุณเดชานฤนาถยังได้มีการไปเช็คข้อมูลแล้วว่าเป็นเรื่องจริง ตอนนี้เจ้าของกิจการร้านค้า เจ้าของบริษัท และโรงงานมีการสั่งเลิกจ้างแรงงานเขมรจำนวนมาก และเป็นจังหวะเดียวกันที่เศรษฐกิจไม่ดี แรงงานเขมรจึงเป็นตัวเลือกแรกที่ถูกเลิกจ้างในทันที นี่เป็นข้อดีของคนไทยในยามบ้านเมืองถูกเขมรเข้ามารุกราน และมีพฤติกรรมอันเลวทรามจากผู้นำของเขมร คนไทยทั้งหมดจะยุติความขัดแย้ง และเห็นต่างทางการเมืองกันเองลงชั่วคราว แล้วหันมาร่วมมือร่วมใจกัน ไปจัดการกับเขมรอย่างพร้อมใจกันเลยทีเดียวส่วนทางฝ่ายการเมืองดูเหมือนว่าแพรทองธารกับนายภูมิธรรม จะทนกระแสสังคมกดดันไม่ไหว หลังประชุมเรื่องความขัดแย้งข้อพิพาทชายแดนไทย ที่ตระกูลฮุนสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกคะแนนนิยมของตนเองก่อนการเลือกตั้งในเขมร แต่เล่นจนเลยเถิดมากไป จนมาเจอของจริงที่กองทัพไทยจะไม่ยอมอดทนต่อพฤติกรรมของพวกพระยาละแวกนี้อีกต่อไปแล้วที่สุดทั้งสองคนก็ตัดสินใจให้กองทัพไทยเป็นผู้จัดการกับปัญหาเขมรที่บังอาจรุกรานเข้ามาในดินแดนไทยกันแล้ว หลังจากเจ้าของกิจการไทยร่วมกันออกมาบอยคอตเขมรโดยการปลดคนงานเขมรจำนวนมากออก และขับไล่ให้ไปตามเวรตามกรรมแล้ว ต่อไปคนไทยทั้งประเทศก็อยากเห็นแม่ทัพภาคสั่งปิดด่านพรมแดนทุกจุดกับเขมรห้ามซื้อขายสินค้ากันแบบไม่มีกำหนดคนไทยทั้งชาติอยากเห็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานสั่งห้ามรถบรรทุกน้ำมันกับก๊าซส่งไปที่เขมร คนไทยทั้งชาติอยากเห็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสั่งยุติการส่งกระแสไฟฟ้าและตัดสัญญาณส่งอินเทอร์เน็ตทั้งหมดไปยังเขมรเพื่อประท้วงและดัดสันดานไปยังคนตระกูลหุ่นของเขมรและอยากเห็นกองทัพไทยบีบรัฐบาลเขมรให้จนแต้มหมากกระดานจนประสาทหลอนและนอกจากนี้การกดดันเขมรทุกทางและตัดความช่วยเหลือทุกอย่างของกองทัพไทยคือการบีบให้ตระกูลฮุนให้ไปเผชิญหน้าตามลำพังกับฝ่ายค้านของตนเองและข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วเขมรว่าประชาชนเริ่มลุกฮือไม่เอาตระกูลฮุนเพราะแพ้สงครามกับไทยไม่ได้ยึดตัวปราสาทและเกาะกูดของไทยเหมือนอย่างที่คุยเอาไว้ และข่าวลือเริ่มระบาดหนักว่าตระกูลเตียที่มีเชื้อสายคนไทยที่คุมกำลังทหารทั้งหมดของเขมรจะปฏิวัติรัฐประหารตระกูลฮุนแบบนี้เท่ากับว่ากองทัพไทยเตรียมตัดหางตระกูลฮุนแบบถาวรและให้เขมรไปจัดการปัญหาภายในของตนเองและงดความร่วมมือทุกอย่างกับตระกูลฮุน เขมรเพิ่งมีปัญหากับสปปลาวเรื่องพรมแดน นี่คือรอยร้าวที่เกิดใหม่ของเขมรกับสปปลาว เขมรคือประเทศที่ติดหนี้จีนเป็นอันดับต้นๆของโลก และเงินสกุลเรียวไม่สามารถใช้ได้ในอาเซียนและทั่วโลก ต่างจากสกุลเงินบาทไทยที่ในอาเซียนและทั่วโลกยอมรับกันหมด ปัญหาของตระกูลฮุนก็คือไม่มีเครดิตที่จะขอกู้เงินจากที่ไหนได้อีก หากจีนและสหรัฐอเมริกาเข้ามาช่วยเหลือ นั่นก็หมายความว่าทรัพยากรทั้งหมดของเขมรและทุกพื้นที่ของเขมรจะต้องถูกนำมาจำนอง หรือถูกขายแบบถาวรให้สองมหาอำนาจนี้ และนั่นคงจะเป็นจุดจบของตระกูลฮุนที่อาจจะเกิดสงครามล้างเผ่าพันธุ์กันเองขึ้นมาอีกรอบ เมื่อเวียดนามส่งทหารเข้ามาช่วยตระกูลฮุน ในขณะที่จีนจะกลับมาสนับสนุนปลุกผีเขมรแดงอีกรอบให้ขึ้นมาจากหลุม ในขณะที่ประเทศไทยจะจำบทเรียนสำคัญให้ขึ้นใจก็คือ ต้องหยุดความสงสารต่อคนเขมรเมื่อหากมีการอพยพหนีตายขึ้นมาอีกครั้ง แต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าเมื่อกองทัพได้ประกาศกฎอัยการศึกออกมาแล้ว ปัญหาเรื่องเขมรกับไทย กองทัพก็ได้ประกาศออกมาชัดเจนแล้วว่าให้เป็นหน้าที่ของกองทัพไทยเท่านั้น เหตุใดยังเห็นภาพของนายภูมิธรรมกับแพรทองเที่ยวออกมาพูดวุ่นวายไปทั่ว แถมออกมาตีเนียนและเคลมว่าเป็นผลงานของตนเองที่แอบเจรจากับเขมรมาตลอด แถมยังยกมือกราบไหว้ขอบคุณสรรเสริญต่อผู้นำเขมรที่ยอมถอยทหารออกไป